พี่สมชัยนะครับ สั่งกันเข้ามานะครับสี่ตัวนะครับ จากพระโขนงกรุงเทพนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับงานนะครับ มีตำหนิทุกตัวเลยนะครับ เท่วินเทจแบบนี้เลยนะครับห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆระบุไซส์มาที่สี่สิบสองนะครับ recheck ให้อีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับสี่สิบสองตรงนะครับหนึ่งตัวนะครับ สวยๆนะครับ ไม่วินเทจนะครับ แต่เนื้อดีนะครับสี่สิบสองครับ เนื้อสมบูรณ์นะครับ สวยนะครับ และก็นะครับไซส์สี่สิบสองนะครับ สีสวยๆคลาสสิกแบบนี้นะครับสี่สิบสองนะครับ แล้วก็สีนะครับ สียีนนะครับ ไซส์นะครับสี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลยนะครับ นะครับ เรามาแพ็คของพี่เอ่อสั่ง จำชื่อลูกค้าไม่ได้นะครับ สั่งกันมาเยอะเกินนะครับ จากพระโขนงนะครับ โอเคนะครับ เรามาแพ็คกันเลยนะครับ พี่สมชัยนะครับ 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 จากพระโขนงนะครับ สั่งเบอร์ใหญ่มาเลยนะครับสี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ไซส์สี่สิบสองนะครับ recheck ไซส์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวละห้าสิบบาทนะครับเพื่อนสวยแบบนี้เลยนะครับ สั่งมาช่วงบ่ายโมงนะครับ สั่งมาช่วงบ่ายโมงก็แพ็คทันทีนะครับ สามนาทีนะครับ อาจจะไม่ทันนะครับในคลิปนะครับ แล้วก็ ส่งของนะครับ หลายชิ้นกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นกล่องก็มีนะครับ เป็นถุงก็มีนะครับ นะครับ มีตำหนิทุกตัวนะครับ สวยๆนะครับห้าสิบบาทนะครับ นี่ เดี๋ยวให้เห็นรายชื่อนะ เดี๋ยวผิดกฎ TikTok เดี๋ยวเห็นรายชื่อเดี๋ยวผิดกฎ TikTok โอเค เรียบร้อยครับ พร้อมส่งครับ อ่าสวยสวย แดงมังกร สอง ของพี่สมชัยนะครับพระโขนงนะครับ เสร็จครับสี่ตัวครับ เรียบร้อย ครับผมขอบคุณมากๆครับ